สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWFCH Channel นะครับอยู่ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเคยประสบปัญหากันไหมว่าตั้งของแล้วของขายไม่ออกตั้งของแล้วเอ้ยทำไมไม่มีคนซื้อของเราเลยทั้งที่เราขายถูกนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาตั้งร้านขายของโดยที่ของแต่ละอย่างครับเราใช้ keyword อะไรนะครับหรือว่าของบางชิ้นเราต้องตั้งชื่อว่าอะไรชื่อร้านว่าอะไรถึงจะออกนะครับผม โดยนี้จะบอกทั้งหมดเลยนะครับทำให้พี่ๆขายของได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับแต่จะขายออกไม่ออกอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของพี่ๆด้วยนะแล้วก็การขายไปอะครับอย่าขายแพงนะถ้าขายแพงมันขายไม่ออกอันนี้ว่าผมไม่ได้นะและก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กันด้วยส่วน subscribe อย่าเพิ่งกดก็ได้นะครับให้ดูคลิปวิดีโอก่อนคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อพี่ๆค่อยกด sub ก็ได้นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
อย่างที่ทุกคนรู้ครับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับเปิดให้ซื้อขายกันแบบเสรีเลยนะครับก็คือเราสามารถตั้งร้านขายของได้เลยแล้วก็จะขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งราคากลางแบบของชิ้นนี้ครับต่างหูโคดมังกรว่ามีราคากลาง200ถึง500ไม่มีครับเราอยากจะขาย1หยวนหรือ1บาทกี่บาทก็ได้ครับเกมนี้เป็นซื้อขายเสรีซึ่งหลายๆคนชอบตรงนี้มากทั้งพ่อค้าทั้งตัวผมเองก็ชอบเพราะว่าถ้ามันเสรีอย่างเงี้ยเราจะซื้อยังไงก็ได้ถูกต้องไหมทุกคนพอเปิดเสรีแล้วมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราหาของไม่เจอเว้ย อย่างเราจะซื้ออะไรอยากซื้อหินใช่ไหมครับหินกังฟูตัวเนี้ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไร หรือเราจะตั้งหินว่ากายทองก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าเราพิมพ์ไปว่าหินกายมันก็ไม่เจอ เราต้องพิมพ์ไปว่ากังฟูครับนี่พอเราพิมพ์ไปว่ากังฟูนะครับเราจะเจอกังฟูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปสอนตั้งขายของนะครับว่าตั้งแบบไหนยังไงถึงจะ search หาง่ายนะครับแล้วคนก็จะหาได้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นต้องไปนั่งเดินเมืองนะครับวิธีการซื้อของของเกมนี้การจะซื้อของมี2แบบก็คือ1คือเดินมาที่เมืองฮอนบันครับร้านขายของจะตั้งได้เฉพาะเมืองฮอนบันเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือเมืองแรกที่เราเกิดมาเลยนะครับสามารถตั้งขายและให้เราเดินซื้อแบบนี้ได้เลยเป็นตลาดนัดช้อปปิ้งได้นะครับ อย่างที่2ครับเป็นตลาดนัดแบบบลูทูธนะครับคือขายออนไลน์นะครับผมซึ่งก็เหมือน Shopee นั่นเองนะฮะเราก็สามารถเรียกดูได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เติมบัตรส้มนะครับต้องเติมบัตรส้มเท่านั้นนะถึงจะดึงแบบออนไลน์ได้ถ้าเราไม่ได้ซื้อเราก็ดูไปก่อนครับแล้วเราค่อยกดไปอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะวิ่งไปที่ร้านเองเลยซึ่งนะครับ keyword ส่วนใหญ่นะครับ การตั้งของนะครับ เราจะตั้งตามของที่เราอยากจะขายนะครับผมโดยเราจะเอา2พยัญชนะแรกของของชิ้นนั้นๆมาตั้งร้านนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจะขายหินอัพสัตว์ถูกต้องไหมครับหินอัพดาวสัตว์วิเศษครับตัวเนี้ยเขาจะไม่เขียนหินอัพเขาจะเขียนเป็นสัตว์เลยนะครับจะเขียนแบบนี้จะไม่เขียนว่าแหวนกลันได้นะครับจะต้องตั้งเป็นแบบนี้ สอเสือไม้หันอากาศต่อเต่านะครับ แล้วถ้าเราอยากขายของอย่างอื่นอีกเราก็เพิ่มเข้าไปปีก ผง หินรวมอะไรพวกนี้ นี่ครับเขาจะตั้งเป็นแบบนี้กันนะครับ ก็คือจะตั้งกันแบบนี้เลย ถ้าจะขายเซตสุสานใช่ไหมเราก็เขียนภาพแค่นี้ อันนี้เป็นวิธีขายของแบบง่ายๆนะ เราจะขายหินกันกังฟูใช่ไหมครับ เราเขียนแค่กังฟูก็พอครับ กังฟูสามารถขายได้ทั้งกันกังฟูทั้งหินโจมกังฟูเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ตัวนี้กันเยอะมากก็คือ search คำว่ากังฟูปุ๊บ พี่ๆก็จะเจอทั้งหินกันทั้งหินโจมตีเลยครับผมทั้งขั้นแรกขั้น2แต่พี่จะต้องหาเอานะ มันจะอาจจะหานานหน่อยแต่มันก็เพลินๆนะครับ คุณฟาร์มของฟาร์มมอนอยู่มันก็จะเห็นมีนะ และหินสัตว์เลี้ยงครับเขาก็จะเขียนอย่างนี้ นี่ เราพิมพ์แค่นี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วถ้าเราอยากสร้างประดับล่ะ สร้างประดับใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์คำว่าเหล็กก็ได้ มันจะมีเหล็กอยู่นะครับ เหล็กสีแดงนี่เขาจะเขียนคำว่าเหล็กแค่อย่างเดียวครับคำว่าเหล็กครับ มันจะ search ได้ทั้งผลึกเหล็กหลอมครับ เหล็กเสริมวายาของอาวุธป้องกันนะครับผม แล้วก็ถ้าจะเสริมผ้าคลุมใช่ไหมเราก็ search คำว่าผ้าก็พอครับ มันก็จะมีขึ้นว่าเป็นผ้าเสริมเสื้อคลุมอะไรพวกนี้นะครับ ให้จำพยัญชนะหรือว่า key หลักของต่างๆ อย่างหินอัพปีกครับ ถ้าพี่อยากขายพี่ก็เขียนคำว่าปีกก็พอ พี่เซตคำว่าปีกไปก็พอครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าของปีกชิ้นนี้มันขายราคาเท่าไหร่กันนะครับหินหยกแปลกพี่อยากขายหินหยกแปลกพี่ search คำว่าหยกก็พอ พี่ search คำว่าหยกครับ มันก็จะขึ้นมาเลย เห็นไหม ถ้าใครไม่เซตตามเนี้ย มันก็จะหายากขึ้น พี่อาจจะต้อง search คำว่าหินหยกเลย แต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าให้ตั้งเป็น1พยางค์ก็เกินพอแล้วครับผม อย่าไปตั้งเยอะครับ ถ้าอยากขายของแดงใช่ไหมครับ พี่ก็เขียนแดงแค่นี้ แดง 80 60 นะครับ เติมคำว่า 60 80 เข้าไปด้วย เพราะบางคนจะ search แบบนี้ แดง 80 หรือจะ search เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าพี่อยากขายของที่มันเก่งมากๆ พี่ก็เขียน top 80 แต่ว่ามันจะ search ยากมาก แนะนำว่าให้เขียนแดง 80 จะดีกว่า เพราะถ้าเขียน top ทุกคนจะเขียนอย่างนี้ครับ top 80 ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัว P อย่างนี้ แต่มัน search ยากครับ ให้ search เป็นแบบนี้ แดง 80 จะดีกว่า ถ้าใครอยากขายของออกนะ แนะนำว่าให้ขายคำว่าแดง 80 อย่างนี้ แล้วก็เราก็ไปเลื่อนดูก็ได้ครับ ส่วนเซตภาพวาดนะครับผม เขาจะเขียนแบบนี้ ทุกคนจะเขียนเป็นว่าภาพอย่างนี้เลย จะไม่มีใครเขียนวาดครับ เพราะมันยาวครับ เพราะมันยาวจริงๆ เพราะมัน search เราขายของทีนึงอะเราขายได้ 16 พยางค์ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันขายได้ 16 พยางค์ ถ้าผมจะขายของผมจะเขียนว่าภาพ อันนี้คือภาพวาดนะครับ ภาพวาดที่ drop มาจาก dungeon สุสานนั่นเอง ถัดไปครับ ผมจะขายพวกผงต่างๆ ทุกอย่างในเกมผมก็เขียนคำว่าผงแค่นี้พอ ถัดไปครับ ผมจะขายหินอัปปีกใช่ไหม ผมก็เขียนว่าปีกแค่นี้ แล้วผมจะขายของแดง 80 ผมก็เขียนแดง 80 แค่นี้ครับ เห็นไหมมันก็จะเป็น 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ผมตั้งได้อีก 3 ตัวถูกต้องไหม ตอนนี้ตั้งไป 13 ตัวละ ผมอยากเขียนคำว่ากังฟูเข้าไป แต่มันจะไม่พอครับ มันจะเกินมาประมาณ 2 พยางค์เกินมา 2 พยางค์พี่ก็ลบ 80 ออกก็ได้ แล้วเขียนแดงอย่างเดียว อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าเขา search 80 ไม่เจอเขาเขียนแดงก็อาจจะเจอนะ เราก็เอาภาพวาดของเราไปขายได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งส่วนราคาของนะครับ ให้เราดูของในตลาดก่อนว่าตอนนี้มันเท่าไหร่ อย่างเซิร์ฟผมก็น่าจะประมาณ 50ถึง100นึง ตั้งของให้มันสมเหตุสมผลกับของในตลาดครับ แนะนำว่าให้ไปดูก่อนเสมอว่า ตอนนี้ราคาตลาดมันอยู่เท่าไหร่ อย่างหินอัพสัตตอนนี้มันต่ำสุดที่ 13 ที่ผมไปดูมานะครับ แต่ผมจะขายประมาณปึ๊บ แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้ง keyword อย่างเงี้ย โอกาสออกมันน้อยมากนะครับ แต่สามารถตั้งได้ แต่การที่จะตั้งให้ออกก็ควรจะตั้งให้มันตรงกับชื่อร้านนะครับ อย่างผงใช่ไหม เราก็ตั้งผงไป ซึ่งไอ้ตัวนี้จะขายยากที่สุดครับ หินรวม ส่วนใหญ่เขาจะตั้งว่าหินรวมนะ ไม่ตั้งว่าวิญญาณ วิญญาณมันยาวครับ หินรวมหรือตั้งรวมก็ได้นะครับ โดย trick พวกนี้พี่ๆสามารถเอาไปใช้หรือปรับแก้ของร้านตัวเองได้เลย เพราะว่ามันตั้งได้หลายอย่างครับ keyword คำว่าผงเนี่ยพี่ขายได้ทุกผงเลยในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงเล็กผงใหญ่ผงพวกนี้ขายออกหมดเลยนะครับ ผมก็ขายของอย่างนี้ทุกวันนะฮะ ซึ่งผมก็มีหยวนอยู่ที่ 10,000 แล้ว เห็นไหมหยวนมันเยอะอะเพราะว่าเราขายของเป็นครับ เรารู้ว่าเราจะต้องใช้คำว่าอะไรในการตั้งร้านนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะ พี่ขายของถูกพี่ขายไม่ออกอยู่แล้ว การที่พี่จะขายของออกได้พี่จะต้องตั้งชื่อร้านให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยผมก็ลองดูหลายรอบแล้วล่ะว่าผมลองตั้งชื่อร้านมั่วๆกับตั้งชื่อร้านเป็นของที่ search ง่ายๆ search ง่ายๆขายออกกว่าครับ ถึงบางทีเราขายแพงกว่าร้านอื่นนะแต่ร้านเราอ่ะมัน search ง่ายครับ มันทำให้เราขายได้ง่ายกว่าคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้พี่ๆก็สามารถนำไปปรับแก้กันได้สำหรับเจ้าตัววิธีการตั้งร้านตัวนี้นะครับ
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ และก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม
อย่างของพวกนี้หูประดับ2เขาก็จะเขียนว่าหูแล้วก็2ขั้น3ก็เป็นหู3อะไรพวกนี้ไอ้สร้อยพวกนี้เขาก็จะเขียนประดับเขียนแค่ประดับครับไม่ต้องเขียน60 40อะไรพวกนี้ที่เขียนแค่ประดับก็พอครับคน search อะถ้า search ว่าประดับ60แล้วมันไม่เจอคนก็จะ search ว่าคำว่าประดับอย่างเดียวแค่นี้เองนะครับหรือเขียนว่าสร้อยก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเขียนประดับแล้วก็ใส่ไปทุกอย่างที่พี่มีจะดีที่สุดนะครับเพราะถ้าคนอยากได้จริงๆเขาจะ search ทุกวิถีทางครับเพื่อให้เจอของที่เขาต้องการนะครับส่วนของที่ขายออกไม่ขายออกพี่ๆจะต้องไปดูในเซิร์ฟเองนะโดยส่วนตัวผมอ่ะผมจะขายภาพวาดนะครับหินอัปสักครับผมพวกเสริมพลังมายาต่างๆพวกปีกพวกผงพวกนี้ขายได้หมดเลยหินรวมก็ขายได้ครับหินตัวนี้แต่เราต้อง craft เอาเองนะ แล้วก็หินกังฟูต่างๆ ขายได้หมด ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มาสอนอะไรมากมาย ก็อยากให้พี่ๆขายของกันง่ายๆ ขายของเป็นนะครับ แล้วก็อยากสอนให้พี่ๆใช้ตลาดกันเป็นทำให้สามารถซื้อขายกันง่าย แล้วก็ทำให้คนที่อยากซื้อของของพี่ หาของพี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ อยากติดตามคอนเทนต์ของช่องเราก็กดติดตามกันไว้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ